สิ่งกีดขวางแรก
ปล่อยให้นำโด่งไปคนเดียวหรอก ไอตัวครึ่งครึ่งไง
ใช้ทีเด็ดตอนนี้ไม่ได้
เป้าหมาย จำนวนมาก
เอาละเอาละเจ้าพวกไข่ทองคำที่อยากจะเป็นฮีโร่เอ๋ย
เดี๋ยวก็ร่วงแล้ว ยังไม่ตายหรอกนะ ไม่ใช่ฉันแล้วก็ตายไปแล้วนะ บอกคุโกเหรอ
ไม่ปล่อยให้พวกนั้นนำหน้าฉันหรอกนะ เฮ้ยเฮ้ย
ในการแข่งรอบนี้ เรายังใช้ One for All ไม่ได้ มันหยุดทันทีไม่ได้ ขยับสิ ขยับสิ คุณยาโอโยโรสึ
ประกาศให้โลกได้รู้ว่าเธอมาแล้ว
คราวนี้แหละโอกาสแจ้งเกิดของเธอแหละว่า สำหรับแผนก support แล้ว ดูยังไงล่ะ เอาเลย ไม่ยอมแล้วนะเท่าเทียมตรงไหนเนี่ย
ตามมาได้เร็วดีนี่เพิ่งจะเครื่องติดหรือไง
เจ้าบ้าเอ้ย
หลังหลายคนก็ผ่านกันไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นอย่าหลอกแหละและทะยานต่อไปอย่าได้หยุด ในที่สุดก็มาถึงด่านสุดท้ายกันแล้ว
อย่างนี้นี่เอง คนที่ขึ้นนำจะกลายเป็นเสียเปรียบสินะ
ใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกแกนะอย่าเสอมาประกาศศึกผิดคนแบบนี้แซ่
ก็เถอะระหว่างที่คนอื่นกำลังเล่นฝีเท้ากันอยู่สองคนนั้นก็ซัดกันมันเลยล่ะ
สิ่งที่ต้องทำอยู่ กับระเบิดสำหรับการแข่ง เป็นแบบที่ถ้าถูกเหยียบก็จะทำงาน ให้รีบฝ่าไปเลยก็คงไม่ได้ แรงเร่งซุปเปอร์เทอร์โบ
ทีหนึ่งห้องเอมิโดริยะไล่ตามขึ้นมาด้วยแรงระเบิดแล้วครับ ขึ้นนำไปแล้วครับ
เดกุ อย่าได้บังอาจมานำหน้าฉันนะ
เราเสียหลักตอนลงพื้นคงไม่มีทางตามทันแน่นอน ถ้าขึ้นนำมาไม่ได้แล้วก็อย่าให้ใครขึ้นนำได้ก็พอ
มิโดริยะปิดทางพวกข้างหลังไปแล้วล่ะครับ
เฮ้ย
คือ
มิโดริยะอิซึคุนั่นเอง เข้ามาแล้ว